มึงสิมานำเฮ็ดหยัง
สมาธิ
มา ล้างมานำเป็นแพ้หยาบ
โอ้โห
แม่สิไปอันหดผักลูก แม่ของข่อยได้อันนี้นะ ไอ้ตัวแม่
เออ มันคืออ้วนกว่าหมู่
คุณน่ะ สบายดีพี่น้อง สบายดีสาวสุปนี ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ อะไรนะ ทักทายสบายดีพี่น้องก่อนลูกละ สบายดีป้าลุงก่อนเร็ว สบายดีป้าลุง วันนี้ไอเทพไทยบ่ได้มา สบายดีป้าลุงเด้อ เทพไทยไปโรงเรียน ออกมานาจ้ะพี่น้อง และมื้อนี้สิพามาหดผักก่อน หดผักแล้วก็สิพาไปเบิ่งเห็ดของเรา ที่ออกหลายส่ำใด เมื่อวานนี้บ่ได้มา เมื่อวานนี้อยู่งานกับซุมพี่บอยวาน มื้อนี้ก็เลยออกมาเบิ่ง ถ้าออกแล้วบ่ผักเท่านั้น
เออ กำลังเริ่มออก
ว่าจะออก
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
หดผักเด้อ
อันนี้ผักหอมป้อมอ๋อ
หอมป้อม
คือนานออกเลยผักหอมป้อมนะ
ป้อมหอมสีมันก็จะออกซ่าแน่ ผักกาดน่ะออกไวพี่น้อง ผักกาดออกแล้ว
นี่เด้ผักหยัง
นี่ผักชีลาวนี่
ผักชีเด้เนาะ ข่อยหว่านมื้อนั้นนะ
เออ
ตัวนี้ข่อยหว่านหยังวะ
ผักกาดมันคือออกแต่จุ่มนั่น
แม่น มันบ่ได้แม่นผักกาด
บ่แม่น ได้กาดคักๆแล้วนี่
เออ พุ่นผักกาด
เออ มันปนกัน
ยังวะ อันยังเนาะ
เออ ผักตั้งสาย
เออ ผักตั้งสาย พุ่นผักกาดน่ะออกง่ายกว่าหมู่พี่น้อง คือหว่านหน่อยแท้เนาะ เป็นจุ่มๆเนาะ แล้วก็อันนี้ผักอัน
กะหล่ำดอก
ผักกะหล่ำดอกบ่
ตั้งติดแล้วพอใส่ปุ๋ยเลยนี่
ฮะ เออ
คือปุ๋ยมาใส่ ติดแล้วนี่นะ ติดเลย
ติดเลยพี่น้อง มื้อนั้นที่เฮาปลูกอันนี้ ใส่ขี้งัว ใส่ขี้งัว คันใส่ปุ๋ยก็ต้องใส่แต่รอบแรกพี่น้องจ๋า ถ้ามันใหญ่แล้วเฮาก็บ่ใส่ ใส่แต่ขี้งัวเอา
ใส่ปุ๋ยตัวนี้มันสิสัดเลย ก็สิงามเลย
เพราะว่าจะทำ ปานนั้นว่าสิทำปลอดสารพิษ หากยามันบ่ขึ้น เอ้า เออ ข่อยปลูกอันนั้นอันนี้นะ นี่ผักกาดใหญ่เราติดแล้ว อื้อหือ สดชื่นแล้ว
ชื่นเลยพี่น้อง
หลีขี้ตามันก่อน มันกำลังงามเด้ นี่ ติดให้เบิดสุอันเด้อ บ่ได้ตายจักอันเด้ หดบัดนี้ ใส่ละบัวนะ เอาบัวมาหดก่อนพี่น้อง ภายในแต่มันไกลนะ
สวนครัวอยู่ทุ่งนาพี่น้อง
บ่ได้หาอันไกล
บ่ได้เห็ดใหญ่พี่น้อง คันเห็ดใหญ่ก็เห็ดหัวหลาย ยากนำงัว
ยากนำงัวพี่น้องจ้า
งัวทั้งไก่
ยากนำแต่งัว อากาศมันแดดต้องโฮดชีหลายๆโลด อันซองบัวโลดใส่ซองบัวโลด
เดียวก็ได้กันหดเสาแรง
เออเนาะเฮาโฮดแรงแรงเฮาโฮดอีกเนาะ
หดเสาแรง
พอตอนแรกๆนะตอนเฮาบ่ทันปลูกเนี่ยน่ะข่อยโฮดซองน่ะยัง
ว่าคันปลาแหละมันแห้งโพด
มันแห้งอะนะพี่น้อง โฮดซองก็ยัง บ่สุ่ม ใบหมักมี่ตกลงมาใส่เก็บออกให้แน่ กล้ามใหญ่จะได้แห้งแต่หิวนักพี่น้องจ๋า ยามไปร้องเพลงเขาจังว่าเป็นนักมวยไปร้องเพลง เอ้ยนักมวยมาร้องเพลงวันนี้ กล้ามใหญ่เป็นบึกๆเลย ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยจะได้กินแล้ว อากาศนะยังลมๆหนาวๆคือเก่าเนาะ เจ้าเฟิงบ่ได้มันสิหอนแต่สิหนาวไปไหนเนาะปีใหม่ ปีใหม่แล้วมันก็หนาว
ปีใหม่แล้วมันหนาว ใกล้ปีใหม่แล้วหนาวเนาะ
แห้งลมเนาะ หยุดหนาว2-3 มื้อ เดี๋ยวมื้อนี้ว่างๆก็มาขุดอีกนั้นหนึ่ง จักหน่อยก็จะมาเบิ่งดอกผักกะหล่ำบัดนี้โอ้ยขาวหุ่งเลยพี่น้อง ผักที่ยังนี่ กะหล่ำดอก บ้านชาวจุดนี้เอิ้นกะหล่ำดอก พี่น้องไม่ใช่ว่าลิกีตามันเลยบ่ ลิออก
เออมันติดเลยเขาก็ดีอ๋อ
ลิขี้ตาขี้หูมันออกเลย มันเป็นคือ ตัดปุ๊บปุ๊บใส่โหลดมันบ่งาม
ไปแล้วละบาด
ปะ ไปเบิ่งเฮ็ด
ถือเอาไปโฮดเฮ็ดได้น่ะ
เอานี่บ่ใส่นี่มาหด กุ๊ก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 ออกใหม่บ่หล่นโลจักโตเลยเนี่ยโอ้ย กุ๊กแม่เกลือละเด้เมื่อยเกลือละเด้1 2 3 4 5 หาโตปะชีหนาวๆซะโอ้ยตะแพงอะไรลูกหลาแม่ ได้หาโตเบิ่งลูกดีๆเด้อ
พี่น้องจะพาไปเบิ่งเฮ็ดพี่น้อง เขาซุ่มเฮ็ดพี่น้องซุ่มซุ่ม ซุ่ม
ช่วงเฮ็ดเปิดกล้องแล้วบ่ติ
เข้าไป
เปิดกล้องแล้วบ่เอ้าเขามาวันนี้คือดอกใหญ่กว่าเก่า
เออใหญ่
เอ้า เออไว้เลย
ใหญ่ไวโตเร็วพี่น้อง
เอาตัวนี้มันคือมีดอกเดียว
จักมันออกในขางเดี๋ยวหมูมันหักก็ออกมา
อ๋อมันออกก่อนพี่น้อง
เออแบบออกในขางนั่นนี่นะโบราณนี่นะเดี๋ยวเสือติดในขางนี่
นี่ เอาเห็นอยู่บ่แลมืดนะบ่ต้องไอ้นี่เด้อ
โอ้ โหแจ่มเลย
บ่ต้องกดกันสั่นนะต้องเห็น
เฮ็ดพี่น้อง
ออกแล้วเด้อค่ะพี่หมี
เห็ดนางฟ้า
พี่หมีพี่บอยจ๋ามาเด้อมากิน อันของพี่มีว่ะของพี่มีแห่งหลาย
กำลังเริ่มออกพี่น้องฮะกับมือที่สาม
เต็มเลย โอ้ยจะสายไวลายพี่น้องสิบ่เห็น
เปิดปากพี่น้องตาลายเนาะนี่
อันเฮาเปิดน้ำลังเฮาเอามาน้ำลังไอ้มีเนาะการของเฮามันก็สิ มันก็ฮักก็สิออก จุบุจุบุอยู่อ้าคักกะลีคุณลุง
ข้างแตกไข่เป็นหนวดซี่ขยาอยู่พี่น้อง
สิเข้ามานะแม่เฮ็ดหยังเบิ่ง อยากเข้าญาติกันเข้าบ่เข้ามาลูกจังหน่อยสิมากัดทงเฮ็ดแม่นี่
อึบ เนี่ย
คุณลุงขา ออกดอกออกผลแล้วเด้อจ้า
เออ
ขอบพระคุณคุณลุงมากจ้า ที่คอย
นี่สิ
support น้องสาวซุปเปอร์นี่เด้อ ออกงามอีหลีจ้า
ปลูกเฮ็ดกินเอง
200 ก้อน คุณลุงซื้อให้ โอ้ยแม่บอกว่าอย่าเข้ามา ออกไป หน่อยสิมากัดอันนี้นะทงเฮ็ดขาดมันก็ เขาก็คอยทยอยหดจะล็อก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  นี่เฮ้ยเขามาแล้วมานะ
เอามันเนาะเอาออก
ให้ออกก็บ่ออกพี่น้อง มีเฮาหดแบบนี้เฮาบ่ให้มันถืกปากมันพี่น้องจ้าคันถืกปากน้ำเข้าไปในอันในรูมันนี่
ก็ออกนะมัน
ในหม่องที่เฮ็ดออกนะเน่า
จะบูเอาพี่น้องเขาใส่ยามันแห้งเพราะ
ใส่บัวใส่สายยางสายยางแห้งโพด
สาดเดี๋ยวมันจะเข้ากระบอกมัน
เดี๋ยว สิถ่ายยังไงเนาะจังสิเห็นให้พี่น้องเห็นดอกมันชัดๆก็ยังบ่ได้ออกแบบว่าเบิดสุอันดอกพี่น้องจ้า
โอ้ยทยอยออก
มันสิค่อยทยอยออก
กำลังเริ่ม
โอ้ยลูกนี่เนาะ เบิ่งกว่า อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ อยู่ดีๆนั่งลงดีๆ นี่จะให้พี่น้องดูค่ะ มันกำลังเป็นจุบุจุบุน่ารักน่าชัง
งามเนาะ ออกมาเต็มปากเลย
แบบ ออกมา ออกคักออกแน่ออกจนเต็มขาก็สิยาวๆซะ
เด็ด
นี่ตัวที่มันบาน ที่มันบานๆแล้วก็ยังหนาอยู่ นี่อันนี้ก็ยังหนาอยู่ ถ้าเราจะกินเองเราก็ ให้มันบานก็ได้ นี่เก็บได้นะนี่ นี่เก็บได้นะ ออกมาดอกเดียวนี่ นี่พี่น้องจ๋า สาวสุปนีบ่เคยปลูกเห็ดจักเถื่อดีใจ ดีใจจังเลย ที่มันออกมา แบบนี้ เป็นตาสั่งคักเนาะ จะบุจะบิคักเนาะเจ้าเนาะ เห็นผลแล้วเด้อจ้าคุณลุงขา ออกมาหลายช่อแล้วหนึ่งสองสามก็สิค่อยทยอยออกมาเรื่อยๆหั้นนะ
ว่ามืออื่นนี่ออกจากหลายแล้วนี่นะ มันยังน้อยอยู่นี่
เพราะว่ามันสิบ่ออกพร้อมกันเนาะ เจ้าของเห็ดเขาก็บอกอยู่ว่ามันบ่ได้ออกพร้อมกัน แต่ละก้อนมันจะเชื้อมันเดินบ่เท่ากันหั้นนะพี่น้อง สิฮดให้เบิ่ง เมื่อน่ะนะคุณยายฮดเน่า ค่อยๆมันจะเข้าปาก เขาฮดแบบนี้มันก็ซึมไปเองมันดอก มันก็จะลงไปตามร่องตามอีสังมันนี่แหละ
ปลูกกินเองพี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจพอเพียง
200ก้อน แต่ถ้ากินบ่ทันก็สิแจกพี่แจกน้องกินหั่นล่ะ
กำลังเริ่มไก่สิพ่อแกงแล้ว
คันออกมาหลายอีหลีก็สิเก็บลงตลาดนำพี่น้องจ๋า
เก็บเมื่อละวานในสองจุ่ม
<laughs> ออกมาเยอะๆนะลูกนะ ออกเร็วๆด้วยจะได้ขาย ถ้าออกซ่านี้บ่เหลือจ้ะพี่น้องก็คือกินหมด เพราะว่ากินยังกับบ่เหลือเฮือนเฮานะ มันจะลงไปทางขางบ่ได้
เออมันก็ไหลอยู่
มันไม่ลงมา
เออเขาก็หดส่วนกลางมันนำ คอยใส่พอดีหมองมันแหละ มันก็คอยซึมลงเลยเนาะ
เนาะคันแบบเขาจอบดูลายนะมันสิบ่ใหญ่นะพี่น้องอันนี้ใหญ่คือเก่าขอเพียงแต่บ่ให้เอาน้ำหอมเข้ามา บ่ให้ใส่น้ำหอม เข้ามา
นั่นติ
บ่ให้ใส่เก็บไปฝากดอก คืออันนี้มันฮักก็ออกเป็น ย่อมๆย่อมๆมันเท่าไรใหญ่อะนะ ถ้ามันออกมาลายๆจะสีพอกันกินเพราะว่ามัน200ก้อนหนึ่งเด้สิได้กะคันสมมุติว่าขายก็สิได้ทีละทงทีละทงหั่นแหละเทื่อละงวดเท่านั้นพี่น้อง โอเคได้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สาวซุปนี่ก็มาให้มานาคือเก่าแล้วก็มาเบิ่งเฮ็ดเบิ่งหยังเฮานี่เป็นนั่นล็อตที่แรกครั้งแรกนะที่มันเริ่มออกดอกบ่ทันได้กินจักเทื่อดอก ถ้าเบิ่งอีกตอนต่อไปออกสุดที่2หรือว่ามันออกหลายๆสาวซุปนี่สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ ไปโอเคจ้ะพี่น้องลาคลิปซ้ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องอย่าขามโฆษณาเพื่อให้สาวสุปนีมีรายได้ แล้วก็ฝากอีกช่องหนึ่งสาวสุปนี Channel สุปนีสีแก้ว official บ๊ายบาย